ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาเริ่มจากให้แนะนำตัวทีละคนก่อนดีกว่าค่ะ
เริ่มจากซ้ายหรือขวาครับ
จากอายุมากสุดไหม
ตบไหลไหม มาร์ค มาร์คก็ก้มหน้าเฉย
ครับ สวัสดีครับผมชื่อมาร์คนะครับ หรือเรียกว่าพี่มาร์คดูมันดิก็ได้ครับ
สวัสดีเฮ้ยสวัสดีครับปาร์คครับ ปาร์คดูมันดิครับ
ครับ สวัสดีครับทอมมี่ทอมมี่ดูมันดินะครับ
ครับผมสวัสดีครับแม็กกรทัศน์นะครับ
เฮ้ยอ๋อกำลังจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับซีพึกครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมจิมมี่ครับเอ่อจิมมี่ดูมันดิครับ
ครับ ผมก่อนก็ได้ครับ สวัสดีครับนุนิวชวลินดูมันดิครับ
ครับ สวัสดีครับ ยิมปริยากรครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์ครับผมดูมันดิครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมติวเตอร์กรพัฒน์ครับผมติวเตอร์ดูมันดิครับผม
สวัสดีครับ ผมเจมส์สุภาพมงคล
ครับ สวัสดีครับเนสเสียภพดูมันดิครับ
เข้มเข้ม
ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาซ้อมใหญ่แล้วถือว่าเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้ความจริงเข้ามาทุกที
ให้เด็กๆตอบก่อนแล้วกันอ่าเจนเด็กก่อน
เป็นเด็ก
ครับ ก็
เสื้อสีละ
เจนน้อง
ครับก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราเลยด้วยครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ทุกคนก็เตรียมตัวกันหนักมาก ๆ ครับผม อันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด แล้วอีกนิดเดียวใกล้จะได้ลงสนามกันจริง ๆ แล้วครับผม ก็เตรียมตัวกันทุกวันเลยครับช่วงนี้
มีคอนเสิร์ตไหมเด็ก
อ๋อ ครับผมก็นี่ก็เจมส์คิดว่าแบบน่าจะเป็นโชว์แรก ๆ ของพวกเราแบบทั้ง สิบสาม คน
ใช่ครับ
ใช่ครับสิบสามคนครับผมก็แอบแบบมีความกดดันแล้วก็มีความตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบซ้อมหนักมาก ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็เป็นอะไรที่เหมือนกับพวกเราไม่เคยทำมาก่อนเลยครับผมเป็นกับสิ่งที่แบบใหม่ด้วย แล้วก็ประสบการณ์อะไรที่แบบแตกต่างจากที่ไม่เคย
ครับผม แล้วเวทีก็ใหญ่มากๆด้วยเป็นเหมือนแบบความฝันของใครหลาย ๆ คนครับผมว่าแบบอยากจะมาแสดงอยากจะมาโชว์ในเวทีแบบนี้ครับ
ครับผม
ครับพิมพ์ว่าอะไรนะ
รุ่นพี่เลยรุ่นพี่เลยรุ่นพี่เลยเอาจริงๆเจนเจนของพวกเราก็จริงๆต้องบอกว่าซ้อมไปประมาณอ่ะเราให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เก็บเพื่อตกเพื่อขาดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆก็คือเราก็ซ้อมกันมาหลายอาทิตย์มากแล้วอดหลับอดนอนคือเต็มที่มากๆทั้งเต้นทั้งร้องคือมีครบ spoil หรือเปล่าเนี่ยไม่ spoil มันต้องมีอยู่แล้วไงครับทุกคน
ใช่ตั้งแต่แบบอยู่ดูมันดิมาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคอนเสิร์ตแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ถูกต้อง
คนดูก็โอ้โหธันเดอร์โดมสี่พันคน
คือคือเขาบอกว่า สี่พัน on ground นี่ไม่ถึง สิบ นาทีนี่คือเต็ม
ใช่ใช่
คือคือประวัติศาสตร์โลกต้องบันทึกจริงๆฮะ
เขาบอกว่า on ground
เอาเราพูดให้ใหญ่ไว้ก่อน
ป้าป้าอยู่ฝรั่งดีกว่า
อ๋อไม่ก็คือ สิบ นาทีไง สิบ นาทีก็คือเต็มเลยครับผมแต่ว่าบัตรออนไลน์ยังมีอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ด้วยเนาะ
ซื้อได้ที่ไหนครับพี่บาร์ค
นี่ซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยวคุณดูแม็กว่าไป คือคือผมชอบ
Thai Ticket
Thai Ticket ครับ โอ้โห โอ้โห
ใคร
เดี๋ยวผม
ขายของตอนท้าย
คือคือผมกำลังจะบอกว่าคำถามก็ถามว่าซ้อมประมาณไหนถึงไหนไปขายของแล้วดูมันดีจริง ๆ ครับ
Thai Ticket นะครับ
ครับ
Thai Ticket นะครับ
ซ้อมกันมาขนาดนี้นี่คือมั่นใจแค่ไหนคะเนี่ยว่าวันเสาร์เราไอ้วันอาทิตย์เราจะเต็มพลังกัน
ผมคิดว่าทุกคนตั้งใจครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเกินเกินเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะสำหรับทุกๆคนแล้วก็เห็นน้องๆ แต่ละคนที่ตั้งใจซ้อมกันมาก ไม่ว่าจะเป็น gen เก่ากับ gen ใหม่ที่แบบว่าเรามีโชว์ของแต่ละโชว์โชว์ของแต่ละคนด้วยโชว์รวมด้วยอะไรด้วยนะครับผมภาพรวมใหญ่ ๆ ที่เราเห็นกันเราคิดว่ามันต้องออกมาดีครับผมแล้วเราตั้งใจทำกันมาก ๆนะฮะไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
เห็นแต่ละเห็นบอกว่ามีอะไรนะคะ land ของแต่ละคน
อ่าถูกต้อง
ว่าเป็นสีอะไรบ้าง แนะนำหน่อยสิคะ
จำสีกันได้ไหม
พี่ใหญ่ก่อนไหม
พี่ใหญ่ก่อนไหมผมนะฮะ
พี่ใหญ่ก่อน
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ครับ
ก็เมืองของผมจะเป็นชื่อ จะเป็นชื่อเมืองว่า Night Life นะครับผมธีมก็จะเป็นสีทองครับผมแต่ก็ขอฉายเดี่ยวเป็นโซโล่เลย จะจะไม่มีแบบจะไม่มีคู่กับคนอื่นเขานะฮะ
ครับ
นะฮะมาหาคู่เอากับข้างหน้า
เออพูดหน่อยก็กล้าพูดหน่อย
อะไรนะ
หาคู่เอาข้างหน้าพี่
มาหาคู่เอาข้างหน้าครับเข้าใจยัง
ได้อย่างนั้นได้อย่างนั้น
ประมาณนั้นครับ
เป็นเมือง Happy ห้าห้าครับ สีอะไรนะลืม สีสีอะไรเดี๋ยวรอลุ้นไงทุกคนนะบอกตอนนี้บอกตอนนี้คือการ spoil งานยังไม่เริ่มเราบอกอะเขารู้หมด
บอก ไปว่าไม่รู้
ไม่รู้
เพราะว่านี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้
ไม่ไม่เราทำงานแบบเยอะมากๆเลยแล้วเรา
ใช่แต่ว่าคือเมืองของผมเนี่ยชื่อว่า Happy ห้าห้า แน่นอนครับ แค่ชื่อก็ชัดแล้ว
ครับ
มามาด้วยความสุขแล้วก็พร้อมรอยยิ้มแน่นอนครับ เป็นคู่กับป๊อปปี้แต่พอดีป๊อปปี้ติดภารกิจอยู่นะฮะใช่รับรองว่ามีความสุขแล้วก็เฮฮาแน่นอนครับ
เมืองใครอีกเมืองใครอีกใครก่อนใครก่อน
ใครก่อนครับ
พี่ต้องพี่ทอม
เอาข้างไหนก่อน
ของทอมครับก็เดี๋ยวของทอมนะครับ ของทอมเป็นสีเขียวนะครับ เป็น Freedom นะครับ ก็จะมีคู่กับจิมมี่นะ
ครับ
ครับ
ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ Freedom มาจากคำว่ามั่วเมี่ยนั่นเอง
มั่วเมีย
ไม่ชอบ
ว่าอะไรครับ
มั่วเมี่ยแปลว่าอิสระ
อิสระ
ธรรมชาติก็เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน
ชอบที่มา
ขอบคุณครับ
ใครอีก
เอาไปเมืองแบบร้อนแรงมากดีกว่า
ร้อนแรง
แล้ว
เมืองผัดชาเอ้ย
ไม่ไม่ใช่เมืองเมืองฮอตชาครับผมใช่ครับก็เป็นธีมสีประมาณสีแดงครับผมเพราะว่าร้อนแรง
ครับ
ไม่คือคือร้อนแรงไงก็เหมือนกับแบบไม่น่าอยู่นิ่งแน่นอนเพราะว่าร้อนร้อนๆอ่ะ
คุณคุณเริ่มแล้วนะ
อ่ะเริ่มเลย
เริ่ม spoil
ไม่ ไม่ spoil แล้วคืออย่าถามเยอะก็คือจบแล้ว
ร้อนแรงคือเมืองเขาร้อนแรงแน่นอน
ใช่ครับผม
เจพูดแล้ว
ธีมก็จะเป็นสีแดงอย่างที่พี่เนทบอก
ใช่ครับผม
ก็ใครมีชุดพริกหยวกหรือชุดพริกอะไรก็ใส่มา
ใส่มาได้เลยครับ
ใช่ครับผมแต่อย่าบังคนคนอื่นก็พอใช่ครับ
อย่าบังคนอื่น
อย่าบังคนอื่นก็พอ
อ่ามาที่
อ่าเรายูโอยังไงยู
ย่อหน่อยไหมย่อหน่อยไหมข้างหน้าย่อหน่อยไหม
Space Zone ครับก็เป็นตามธีมของพวกเราเลยครับทั้งคู่นะฮะ
ใช่ เป็นออกแนวหลุดโลกมนุษย์ต่างดาวนิดนึงครับผม
ใช่
ก็จะเป็นสีสีม่วงครับผมเมืองของเราครับผม
อวกาศ ครับครับ เราจะพาทุกคนไปอวกาศกันครับ
ไปยังไง
อยู่
เฮ้ย
เดี๋ยว spoil
อ๋อถ้า
ครับต่อเลยครับ
ครับ
มาที่เมืองนี่ไหมคุณ
น้องน้อง
ครับผมส่วนของผมเป็นเมือง ส่วนของผมกับพี่แม็กเป็นเมืองชื่อ Puppy Love ครับผม
ครับผม love เหมือนกัน
ก็จะเป็น
เอ้ยให้มันได้พี่จิวะอย่าปักกุ้ย
มีจังหวะเราต้องห้ามขาดครับ
ก็จะเป็นเมืองที่แบบว่าเกี่ยวกับความรักแบบใสๆเหมือนความรักที่เพิ่งกำลังจะก่อตัวเงี้ยครับผม
ครับผม
อ๋อรู้ว่าก่อกันมานานแล้ว
ใช่
จริงๆก็เริ่มเป็นตัวแล้วนะเราก็เริ่มเป็นตัวเป็นตัวแล้ว
เริ่มอะไร
เวลาเล่น
เป็นตัวนี่หมายถึง
เวลาเล่นอะดูดูหน้านักข่าวแล้วก็บิดบิดกันใหญ่ชอบแล้วประเด็นเนี่ยเล่นไม่ว่าดูหน้าพี่ออฟด้วย
เดี๋ยวเราไปข้างหลัง
ครับผมซึ่งเมืองของเราก็จะเป็นสีชมพูใช่ไหม
ครับผม ครับผมหวานแหววครับ
หวานแหวว
แล้วก็จะบอกนะครับว่าการโชว์ครั้งนี้นะครับผมมีทั้งเพลงไทยนะครับผมเพลงจากโซนเอเชีย เพลงเกาหลี เพลงเพลงสากลด้วยนะครับผมแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยก็คือทุ่มเต็มที่มากจะบอกเลยว่าเจ็ดเจ็ดหลักได้เลยนะครับผม
ครับผม
เจ็ดหลักครับ
ครับผมก็จะบอกว่าจริงๆ พวกเราอ่ะ เต็มที่มากๆนะครับผมอยากจะบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าทุกคนที่ได้รับชมนะครับจะไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วพวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดนะครับผมแต่ว่าเรายังขายอีกหนึ่งเมืองนะฮะของคุณยังไม่ได้พูดเลยนะครับ
นึกว่าจะลืม
ไม่ลืมไม่ลืม
ลืมแล้ว
ปักยืนอะไรตรงนั้นล่ะปัก
ก็หลบให้แล้วนี่ไงกำลังขยับให้โยอ่ะ
ครับ
ครับผม
เมืองของผม เมืองของผมกับเฮียก็เป็นเมืองเอ่อ emotional ครับ เป็นเมืองแห่งอารมณ์ ก็จะมีหลาย ๆ อารมณ์เลยครับ อารมณ์อะไรก็ต้องรอดูนะครับ
อารมณ์ไหนเด่นสุดครับผม
อารมณ์ไหนเด่นสุดนะครับ
อารมณ์อารมณ์รักหรือเปล่าชมพูอารมณ์พี่เลิฟ
โอ้ย
ครับผมก็ฝากทุกเมืองด้วยนะครับผม แล้วก็
ครับผม
สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเราก็มี guest ด้วยนะครับผมรับรองว่าต้องเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่ ๆ เลยอ่า
Yes
อ่านอกจากบัตรที่ขายดีแล้วอะเห็นมีคนถามถึงพวก merchandise เรามีอะไรเตรียมไว้หรือเปล่าคะสำหรับหน้างาน
อ๋อไปไปไปผมไม่ได้ยิน
พวก merchandise ทั้งหลาย
อ๋อสินค้ามีครับมีครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือบรรยากาศรอบๆงานเนี่ยก็จะมีสินค้ามาจำหน่ายด้วย นี่อย่างเช่นเสื้อนะครับ ดูแบบของพวกเรา
ขวดน้ำ
แล้วก็แก้วขวดน้ำนะมีหมดใช่ไหมฮะ คือจริงๆ คือ gift ของเรานี่คือน่ารักเยอะมากนะ อยากจะให้แบบมามาเขาเรียกอะไรมาดู
อ๋อแท่งไฟด้วยครับ
มี black light ใช่ไหม
ใช่
มีแท่งไฟ black light มีหมด มีเสื้อทั้งหมดสะเอางี้
Photobook photobook
เอางี้
ผมชอบจังหวะนี้มากเลยวันนี้จังหวะมีอะไรบ้างหันไปทางนู้น
เหมือนเชียร์ลูกแบบ
ต้องเข้ามาขายเองแล้วจังหวะนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
มี photobook แล้วก็การ์ดสุ่มเซลฟี่
อ่าเดี๋ยวใครได้ช่วยกันพูดนะเอาใหม่นะอีกทีหนึ่งดีกว่า
โอเคเรามีอะไรกันบ้างนะครับ
โอเค ในบรรยากาศรอบๆงานมีอะไรบ้างครับคุณซีอ่ะ
ครับผมด้านหน้างานก็จะมีของกินเยอะแยะไปหมดเลยครับผมก็สามารถมาตั้งบูธได้อยู่นะครับผมแล้วก็มี Photobook ของพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็สุ่ม random selfie ด้วย
โอ้ย random selfie แล้วก็นี่เลยครับเสื้อที่พวกเราใส่กันอยู่นะครับ
ใช่แล้ว
สีดำแล้วมีทั้งหมด
ครับ
สาม ลายใช่ไหมครับผมที่บอกมาอ่าบอกเลยว่ามีแก้วน้ำนะครับ
ใช่
แล้วก็มี backlight นะครับแท่งไฟคือสามารถซื้อจับๆครับ
ห้าห้าลายครับ
เสื้อห้าลายสามบวกสอง
ใช่
ไม่ตอนแรกได้ยินไหมบอกสามไงเออแล้วก็เพิ่มมาสองมันผมมีทั้งหมดห้าลายนะครับทุกคน
จะบอกว่าใครที่ซื้อ on ground ไม่ทันนะครับ แล้วดูออนไลน์นะสามารถนัดเพื่อนนะครับผมมามาดูออนไลน์กันที่นี่ได้นะครับผมแล้วก็เหมือนมาจับกลุ่มดูด้วยกันนะครับผมแล้วก็สามารถมาอุดหนุนสินค้าพวกเราได้นะครับ
อ่า
อ่าก็คือให้แฟนๆรีบมาเลยรีบมาซื้อของหน้างานก่อนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะเรารู้ว่าต้องมีแบบว่ามีร้องมีเต้น
ครับ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกบ้างไหมเอ่ยเลิกเลิกลักเลิกลัก spoil แบบไม่ spoil ให้นิดนึงก็ได้ค่ะเออ
จะ
มีครับ
spoil
มี
ก็มีนะ
แสงสีเสียงครับผมที่
ต้องบอกว่าอลัง
อะอะอลัง
อลังแบบอลังมากๆจริงๆ
ใช่ครับผม
มาก
ในเมื่อเราแบบว่าเต้นไม่เก่งเราก็ใช้แสงสีเสียงช่วย
ๆ ไม่ใช่เราเขาเรียกว่าเราเต้นเก่งในระดับหนึ่งแต่ว่าแสงสีจะช่วยทำให้เราเก่งขึ้นไปอีก
อ่า
อ่าอย่างที่บอกว่าคือถ้าขึ้นชื่อว่าดูมันดิแล้วคือ ไม่ใช่แค่ความสามารถทุกอย่างทีมงานต้องจัดเต็มฮะ
ใช่เราก็ลองอะไรใหม่ๆหลายอย่างสำหรับหลายๆคนที่แบบว่าครั้งแรกในการโชว์อย่างเงี้ยเขาแบบทุกคนตั้งใจมากๆเพราะมีโชว์แบบครั้งแรกในชีวิตของทุกคนจริงแบบโชว์ต่างๆนานาไม่อยาก
ครับ
spoil ใช่
แล้วก็อ่ะขอใบ้นิดนึงก็ได้อ่ะอ่ะไม่ได้เหรอ
ได้ได้เอาสิเอาสิคุณคุณอะคุณมายืนตรงนี้นะ
นิดนึงนะครับก็ก็คือจะมีโชว์เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมที่เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันแล้วก็จะเซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆด้วยครับ แล้วก็ขอบอกเลยว่าต้องปังแน่นอนฮะหมายถึงว่าต้องสนุกแน่นอนฮะอยากให้ทุกคนรอติดตามเลยนะครับ ว่าจะเป็นโชว์อะไรพร้อมกับ guest สุดพิเศษนะครับ
ครับ
เมื่อเช้าเห็นขอกำลังใจจากแฟนๆได้ได้เข้าไปดูไหมคะแต่เทรนด์ Twitter เราขึ้นอันดับหนึ่งด้วยถูกไหม
ใช่ครับเราเล่นเทรนกันอยู่ใช่ไหมครับ อะไรเมื่อกี้คำถามว่า
กำลังใจส่งมาถึงแค่ไหนคะ
โอ้โหก็คือก็อย่างที่บอกครับขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งคือตอนแรกก็แบบเอาจริงๆคือพวกเราอะซ้อมกันหนักมาก
ไม่แบ่งคนอื่นพูดเลยเหรอ
เอาก็ไม่มีใครพูดอ่ะฝั่งนู้นครับน้องๆช่วยพูดหน่อยครับ
เอา gen เด็ก gen เด็กนิดนึง
อ่า gen เด็กเลยครับไม่เห็นครับมีคนพูดอยากให้พูด
ครับผมก็ ก็พวกเราก็เห็น Twitter นะครับผมก็ได้อันดับหนึ่งแล้วก็เหมือนกับดีใจครับ แต่ว่าเหมือนกับเราก็เอาเวลาเหมือนกับไปซ้อมด้วยก็เช็คเช็คเช็คดู Twitter ด้วยครับแล้วก็ช่วยปั่นเทรนกันด้วยนั่นแหละ
ใช่ครับ ซึ่งช่วงนี้ก็แบบก็ลองสังเกตคือทุกคนก็แทบจะแบบไม่ค่อยได้เล่นแบบโซ
อืม
โซเชียลอะไรเงี้ย
ครับเพราะว่าตอน
แบบ ซ้มกัน
เหมือนตอนที่แบบทุกคนกำลังส่งกำลังใจมาให้พวกเราพวกเราก็กำลังแบบ run through แล้วก็ซ้อมถ่ายพวก วี ที อาร์ อย่างกันอยู่ด้วยครับผมแต่พอแบบว่าซ้อมเสร็จแล้วมาดู Twitter เงี้ยเห็นแบบที่หนึ่งก็แบบมีกรีดกราดอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ก็ดีใจชื่นใจ
ใช่ครับผมชื่นใจครับผม
ขอบคุณมากๆครับผมที่
ได้รับ
ส่งกำลังใจมาให้พวกเรานะครับผม
ก็ได้รับกำลังใจจากหมามีกับทุกคนเรียบร้อยครับผม
โอเคตอนนี้คือแบบว่าทุกคนก็คงจะคิดว่าพวกเราแบบซ้อมหนักเนอะเขาอาจจะเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพหรืออะไรก็ตามอ่ะช่วยบอกให้แฟนๆแบบสบายใจหน่อยสิ
ยังไหวฮะ ยังไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่ครับไหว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 ยังไหวชิวครับผม
ไหวครับ
บอกแล้วนะว่า
ได้ครับไหวครับ
วันจริงนี่เรามีกำลังใจเกินร้อยแรงเรามีเหลือแน่นอนครับผมก็สู้
แล้วก็อยากอยากฝากให้พี่ๆวันที่ สิบเก้า เตรียมร่างกายไว้พร้อมนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับ อยากให้พี่ๆทุกคนเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเราต้องลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันเหรอ
นิดนึงต้องร่างกายให้พร้อมครับ
ทีละนิดทีละนิด
คุณไม่อยากพูดแล้วเดี๋ยวหลุด
ใช่ครับ
ขายของส่งท้ายกันหน่อยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีบัตรนะคะ หรือว่าใครที่ตั้งใจจะมาแบบซื้อของไว้ที่ระลึกหน้างาน
ครับผม
มาคุณมาขายคุณมาขายมา
ไม่ใครเก่งครับ
อ่ะคุณแม็ก
ไหวไหม
ตายละถึงเวลาของคุณแล้วครับ เชิญฉาย
ครับผมก็ยังไงก็เป็นโชว์แรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สำหรับพวกเรานะครับผมแล้วเราก็ตื่นเต้นกันมากๆเลย แต่ว่าเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน เราซ้อมกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เราพร้อมเต็มที่เพื่อจะให้ทุกคนออกมาได้มีความสุขแล้ว เราก็จะส่งมอบความสุขของเราให้กับทุกคนนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวพวกเราจะเหนื่อยหรือว่าอะไรนะครับผมหลังวันที่ สิบเก้า พวกเราได้พักเต็มที่แน่นอนฮะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราจะฝึกแล้วก็เราก็จะทำเต็มที่เพื่อทุกคนนะครับผมทุกคนจะคุ้มค่าแน่นอนที่ได้มาดูพวกเรานะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจแล้วก็สำหรับแรงผลักดันต่างๆ ที่ให้กับพวกเรานะครับ เราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็ออนไลน์นะครับผมยังสามารถซื้อได้ตลอดนะครับผมทางหน้างานก็มีสินค้า merchandise ต่างๆนะครับก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศจริง แล้วก็ทางออนไลน์ด้วยนะครับใครที่มาไม่ได้ก็ยังไงฝากดูมันดิโชว์ DMDLAND ของพวกเราด้วยนะครับ
ขอเป็นเด็กอ้อนๆหน่อยค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะเน็ตออนหน่อยไหม
ครับผมก็อยากให้มากันนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มีบัตรก็ไปซื้อที่ออนไลน์ได้นะครับผมเพราะว่าที่ไทยทิคเก็ตครับผมที่ไทยทิคเก็ตนะครับผมก็คือรับรองว่าครั้งนี้พวกเราแบบพวกเราทุก สิบสาม คนนี่คือทำเต็มที่แน่นอนครับผมแล้วก็ทั้งหม่าม้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจะจะภูมิใจพวกเราแน่นอนครับผมใช่ครับผม
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมทั้งคนที่แบบได้บัตร on ground แล้วก็ได้บัตรออนไลน์ด้วยนะครับก็อยากจะบอกว่าเราทั้งหมดนี้ทำเต็มที่มากๆเลยนะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับ
นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ โชว์ก็ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่พวกเราเคยได้ perform มาแล้วครับผมก็อยากจะฝากทุกคนฝากมามีติดตามกันด้วยครับ
ครับ
ครับใช่ครับก็อยากจะบอกทุกคนด้วยว่าที่เราซ้อมกันช่วงนี้ก็เราสนุกกันมากๆเลยครับ
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนมาสนุกกับเราในงานด้วยครับ ก็อย่าลืมมาซื้อบัตรออนไลน์กันเยอะๆนะครับ
ครับ
ได้ครับผมมาดูออนไลน์กันครับ
Twitter ด้วยค่ะยังไม่
ครับผมก็อยากจะฝากวันที่ สิบเก้า ด้วยนะครับ ก็พวกเราตั้งใจกันมากๆ ตั้งใจกันทุกคนครับผมก็ให้เป็นโชว์ที่ใหญ่ที่สุดของพวกเราแล้วตั้งแต่ตั้งแต่มีมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็อยากฝากให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ ก็บัตรออนไลน์ยังมีอยู่นะครับ ก็สามารถซื้อซื้อได้นะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้ไม่ได้มาก็สามารถให้กำลังใจพวกเราผ่านแฮชแท็กได้ครับผม
ครับ
นี่ครับตัวแทนของผมตัวแทนของผมครับ
พูดอะไรอ่ะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มอ่ะยิ้มแล้วจิมมี่โอเค
ครับก็อยากให้ทุกคนเอ่อดีใจแทนพวกเราด้วย ครับก็พวกเราเนี่ยดีใจมากๆแล้วที่จะได้ขึ้นคอนครั้งแรกของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราเนี่ยเตรียมโชว์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนมีความสุขในวันงานในวันที่ สิบเก้า นี้อย่างแน่นอนครับ
สาธุ
จิมมี่จิมมี่จิมมี่ครับเชิญครับ
ก็เอออยากจะบอกไว้แล้วกันนะครับว่าจริง ๆ แล้วพวกเราเนี่ยคือทำเต็มที่กันมากนะครับผมแล้วก็ พวกเราเนี่ยจริง ๆ แล้วเราอดทนกันมามากเลย แต่ว่าที่เราไม่อดทนอย่างเดียวคือเราจะไม่อดข้าว ครับผมต้องท้องต้องอิ่มก่อนนะครับ ก็นั่นแหละฮะทุกคนน่าจะเก็บเยอะกันแล้วนะครับ ผมก็ ใช่ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะครับ ผมแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้ง สิบสาม คนด้วยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมเออผมพูดภาษาจีน
เอาพูด
ครับ大家好，中国粉丝们，你们大家可以在呃我们的演唱会，大家都可以在直播上看นะครับ然后希望大家多多关注我们 D M D Land 粉丝见面会ครับ谢谢大家的支持ขอบคุณครับ
พี่สี่แปดก็ฝากด้วยนะครับ งานดูมันดิแลนด์นะครับผมพวกเราตั้งใจทำมากๆนะครับ ผมยังไงก็ติดตามทุกคนเลยนะครับผม สิบสาม คนนะครับรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมี guest ด้วยนะครับผมถูกเหรอ
ไม่ไม่ถูกครับแต่ได้
ยังไงก็ฝากด้วยครับก็เป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวของดูมันดิทั้ง สิบสาม คนครั้งแรกในชีวิตก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราจะได้เห็นแบบสิ่งใหม่ๆจากพวกเราแน่นอน แล้วก็รับรองว่าทุกคนสบายดีครับผมตั้งใจทำมากๆก็อยากให้ทุกคน enjoy กับความสุขเพราะว่าดูมันดิคอนเสิร์ตนี้ดูมันดิแลนด์ครั้งนี้นะครับผมน่าจะเป็นแบบสไตล์ดูมันดิเลยเป็น character ของตัวเองเลยก็มา enjoy กันเยอะนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับครับแปลว่าอะไรอ่ะค้างคาอยู่นะ
หืมก็บอกว่าแฟนคลับจีนทุกคนตอนทุกคนสามารถดูคอนเสิร์ตเราในเอ่อในไลฟ์ได้ แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ่อติดตามเราเยอะๆนะ แล้วก็ขอบคุณที่ support ครับ
อืมตอนแรกก็จะพูดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ไปเมรู้ซะงั้นอ่ะ
ครับผมครับ
ทำให้เราสองคนไม่ต่างเข้ามาเติมความหวังในหัวใจ So good, so sad, so bad, so big รักนี้ไม่ได้มีเขาใช้กันใน Netflix Yeah เอาโลกของเราลงกันมันก็ยิ่งกว้างรักแท้ไม่อยู่จริงไม่ต้องมีใครจ้าง หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้ นั่นคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้